ก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว Marvel Future Fight ทุกท่านนะครับ กลับมาเจออีกแล้ว อ่ะ วันนี้ก็จะมาลง boss world ให้ดูอีกเช่นเคย อ่า และตัวที่เราจะมาเจอในวันนี้ก็คือนี่เลย Proxima Midnight อ่า ซึ่ง skill พิเศษของเธอเนี่ยก็จะเป็นการบวกความเร็วทั้งหมดให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเร็วทั้งหมดของเราแทน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็มีคนตีบอสเนี่ยตายครบ สองพัน กว่าคนแล้ว ก็เราเลยได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือการบวกความเร็วให้กับตัวเอง เอ่อ ให้กับเราเนี่ย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันลดเรา สิบ เอ้ย มันลดเรา หก เราได้มา สิบ ก็เหลือ สี่ อ่ะ ก็ยังถือว่าได้กำไร อ่า ส่วนตัวทีมที่ผมจะเอามาลองก็คือนี่ตัวทีมพิมพ์นิยมของผม ronan แล้วก็ loki แล้วก็ red skull อ่ะ ส่วน Striker เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่แล้วกัน ตะกี้ลองแล้วไม่ไหว เครื่องกระตุกมาก ก็เลยจะมาลองกันอีกรอบหนึ่ง เอาเป็น อ่า ลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Energy Attack แล้วก็ ไม่สน อ่า ลด damage ความเสียหายสายฟ้าที่ได้รับ แล้วก็บวก damage สายฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่เพื่อเอา อ่า ให้ทอโดดออกมาช่วยนั่นเอง แล้วก็ อ่ะ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำกับบอส อ่ะ เอา Striker สักตัว หรือว่าจะเอา damage ดีวะ เอา นี่ ทอเจนด้วย อ่ะ ก็ไม่รู้ ลองจัดมั่วๆดู จะรอดไม่รอดก็ แล้วแต่ดวงแล้วกัน เพราะว่า ผมอัดวิดีโอไปแล้วเล่นไปเนี่ย มันกระตุกมาก จะให้เล่นใน BlueStacks เหมือนตัวที่แล้วก็ไม่ไหว เพราะว่า skill มันหลบยากกว่ามาก แล้วมัน คือกดคลิกเมาส์ไม่ทัน ก็จะมาลองดู ถ้าผ่านก็ดวงล้วนๆแล้วกัน อ่า มีการสะบัดผมควงหอกโชว์ อ่ะ ก็ไม่รอช้าลงเลย ลุยเลย จึ๊บ อืม อื้อหือ แค่เริ่มก็เห็นสัมผัสได้ถึงความแหลก อะไรไม่รู้ เสียง เสียง อ่า ก็ skill แรกของจะเป็นการทุบพื้น แล้วก็เป็นการ ปาศรออกมา ซึ่งศรนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราโดนเนี่ย เราจะติด debuff ช็อตไฟฟ้าด้วย ซึ่งการโดนช็อตเนี่ย มันจะทำให้ การสู้กับบอสเนี่ยยากขึ้น เพราะว่าจังหวะที่โดนช็อตใช่ไหม อ่า บอสมันก็จะปล่อย skill ออกมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะหลบยากขึ้น พอเราพอโดนช็อตเนี่ย เราก็จะเดินชะงักชะงักไปเรื่อยๆ โอกาสหลบก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยติดช็อตแล้ว โอ๊ย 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 มันเป็นการโจมตีแบบติดตามเลยนะ เท่าที่ดูเนี่ย ลูกศรเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ มา ร่างสองแล้ว บอกเขาดูร่างสอง ร่างหนึ่งเมื่อกี้ก็จะกระตุก อยู่แล้ว กระตุกขนาดนั้น ร่างสองนี่จะขนาดไหน โอ้โห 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 รอดได้ไงเนี่ย อย่าไปยืนตีเขาสิ ยืนตีทำไม หลบออกมา โอ้ย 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 แหลกมาก แหลกแบบเราโดน damage อะไรไปยังไม่รู้เลยว่าโดนตีไปตอนไหน ดูสิ มันแหลกมากอะ ซึ่งมันอารมณ์เสียตรงนี้แหละผมว่า คือมันไม่ใช่แบบสู้ไม่ได้นะ แต่ว่ามันแหลก ก็คือถ้าไปเล่นใน BlueStacks มันก็ไม่แหลก แต่ว่าหลบลำบากอีก โอ้โห อะไรจะสู้ยากขนาดนี้ครับ บอสตัวนี้เนี่ย เอฟเฟกต์ก็อลังการเกิน จะทำให้สวยไปไหน ไม่ต้องทำเอฟเฟกต์อลังการขนาดนั้นก็ได้เฮ้ย เอาแต่พอดีให้ผมเล่น เล่น ลื่นๆ ง่ายๆ สบายๆหน่อย นั่นไง โดนละ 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 อืม ต้องเปลี่ยนตัวออกนะ ถ้าเกิดเราโดน damage อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราเอายืนรับ damage ที่โดนเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีทางรอด เพราะมัน combo หนักมาก ดูดิ ดูดิ ต้องรีบเปลี่ยนตัวออก เนี่ย คือมันจังหวะให้เราเดินเนี่ยแทบไม่มีเลยจะพุ่งกลับเข้าไปทำไมเนี่ย โอ้ย ต้องกดย้ำๆ ไม่งั้นไม่ติดแน่ เพราะว่าติดช็อตไฟฟ้าอยู่ จะไหวไหมเนี่ย อ่า ร่างสามมาแล้ว เวลาตัดสิน โอ้ ลำบากมาก กระตุก เพราะอัดไปด้วยเล่นไปด้วย แถมบอสก็ไม่ใช่แบบ คือ damage เขาเนี่ยจะเบากว่าตัวก่อนๆนะ เขาที่รู้สึกแต่ว่ามันต่อเนื่องแล้วคือมันหลบไม่ได้ ดูสิ ดูสิ ต้องเปลี่ยนตัวออกอย่างเดียวเลย ต้องกดแบบรัวๆด้วยนะ กดครั้งเดียวไม่ติด เราต้องย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำๆ อ่า เพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ย ไม่รอดแน่นอนโอ้โห ดูสิ ดูสอนสิ ดูสอน ดูสอน คือกลัวเราไม่ตายเหรอเนี่ย กลัวผมไม่ตายเหรอครับพี่ฮะ กลัวผมไม่ตายเหรอ อืม อืม อือหือ อือหือ ต้องรีบเปลี่ยนตัว โดนแล้วต้องรีบเปลี่ยนตัว ไม่ต้องละ จะจบแล้ว อืม อืม ยิงไปเลยร่างแยกของฉัน ตัวฉันอีกคนนึง อ๋อ เป็นยูกิไปแล้ว ร่างแยกของฉันนี่ ก็ต้องพึ่งดวงนิดนึงอ่ะ ตัวนี้เนี่ยแบบจังหวะที่เราโดนช็อตเนี่ย เราต้องพึ่งดวงว่าเราเนี่ย <laughs> จะรอดจากการโดนช็อตเปลี่ยนตัวทันไหมอ่ะ ก็ผมก็คิดไม่ออกเลยว่าตัวต่อไปที่จะมาลงสู้เป็นตัวอะไร อาจจะเป็นคาเนตก็ได้อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบการรีวิวทีมแรกที่สู้กับบอสอ่ะตัว Proxima Midnight ไปแต่เพียงเท่านี้ ต่อไป อาจจะมีทีมที่สองนะ เดี๋ยวผมลองขอไปลองก่อน หรือไม่ก็รอให้เขาปรับ ตัว บอสนี้นิดหน่อยประมาณว่าไม่ให้มันกระตุกเวลาปล่อย skill อ่ะ มันอาจจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ